สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com นะครับเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรา วันนี้ผมมาในโหมดของลำโพงครับ ตัวนี้เป็น Remax M8 นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นด้านหน้าตอนนี้หรูมากๆนะครับ ตั้งแต่ตัวกล่องถึงตัวสินค้านะครับ เยี่ยมมากๆเลยผมดูแล้วผมก็อยากทนุถนอมมันเหลือเกินนะฮะแค่ตัวพลาสติกที่เป็นคล้ายๆกระจกด้านนอกก็ดูหรูแล้วนะครับนี่นะฮะผมหมุนให้ดูกันชัดๆนะครับ ดูตัวกล่องก่อนก่อนเลยนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับ ลักษณะตัวกล่องก็หรูหราตามสไตล์นะครับเขาจะสวยตั้งแต่กล่องยันตัวสินค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับ Remax นะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าใช้ระบบอะไรนะครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนะฮะกล้องช่วยซูมด้วยนะฮะนี่นะครับ สี่จุดศูนย์ นะครับบลูทูธใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกเป็นระบบมัลติมีเดียอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ Music Player อะไรอย่างนี้ ดูในส่วนของด้านหลังนะครับ มาดูด้านบนกันบ้างนะครับ ส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ผมก็คือใช้ระบบบลูทูธที่เท่าไหร่ อ่า frequency เสียงอยู่ที่เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขนาดอยู่ที่เท่าไหร่เขาจะมีบอกหมดเลยในนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวสินค้าแล้วไปฟังเสียงของมันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เชิญชมเลยครับ นี่นะ โอ้โห ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นี่เขารับมาแบบ ไม่ให้ตกเลย <laughs> ออกไงวะเนี่ย โอ้โห หรู หรูมากๆ นี่มาถึงในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Remax M แปด นะครับผมสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากซ้ายแล้วกันส่วนนี้เป็นคู่มือทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ คู่มือเขาก็จะบอกนะครับว่าส่วนไหนมีอะไรบ้างปุ่มต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ นี่โชว์กันชัดๆนะฮะ เสร็จไปเรียบร้อยต่อมาส่วนนี้นะครับจะเป็นอ c เซสซอรี่ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายนะครับ Micro ยู เอส บี แล้วก็เป็นสายนี่นะฮะ Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็นสาย สามจุดห้า มิลนะครับก็ สามจุดห้า มิล สามารถเสียบแจ็ค ในการฟังเพลงหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับผมได้ทั้งรูปแบบบลูทูธแล้วก็รูปแบบสายเลยเยี่ยมยอดมากๆนะฮะเก็บวางไว้จุดไคลแม็กซ์ของเราอยู่ตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมฮะสวยมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เชื่อว่าอยากจะได้เจ้าตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะดูดีไซน์กันก่อนนะครับ นี่สวยนะครับเฉียบสุดๆนะครับนี่ด้านบนก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับลำโพงตัวนี้นะครับ นี่จะมีลางๆด้วยนะครับเป็นรายละเอียดต่างๆ ด้านหน้านะครับเป็นส่วนของลำโพงตัวนี้จะมีลำโพงทั้งหมดนะครับประมาณสองดอกนะครับดูจากรอยตรงนี้นะครับมีทั้งหมดสองดอกด้วยกันซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ในส่วนของปุ่มนะครับด้านบนตรงนี้นะครับปุ่มลด volume นะครับลดเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วก็เห็นเป็นลางๆนะครับเป็นปุ่ม play นะครับปุ่ม play ตรงนี้แล้วก็ปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ให้ทุกคนดูชัดๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็มีกันลื่นนะครับตรงนี้นะฮะนี่กันลื่นจริงไหมนี่ทำให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะฮะกันลื่นอย่างแน่นอนรูนี้เป็นรูเสียบช่อง micro ยู เอส บี แล้วก็เสียบ แจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับผมตรงนี้นะครับเสียบได้ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของเสียงกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เชิญฟังเลยครับเย้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับด้วยการเชื่อมต่อระบบบลูทูธนะครับซึ่งตัวนี้ใช้ระบบบลูทูธ สี่จุดศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวผมจะเชื่อมผ่านโทรศัพท์ Samsung เอ เจ็ด เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์ของผมเองนะครับแล้วก็เจ้า Remax M8 ตัวนี้เดี๋ยวเปิดก่อนเลยอ่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มาฟังเพลงกันนะครับ
Now put your lighters up, Bed-Stuy, put your lighters up. New York, put your lighters up. D C, keep putting your lighters up. Philadelphia, put your lighters up. Detroit, put your lighters up. Chi-Town, keep putting them lighters up.
ถือว่า เป็นลำโพง ที่หรูนะครับฟัง
No matter where you're from, put your lighters up.
เพลงที่
Now let me give you a walkthrough, show you what to do and you don't do.
แนวไหนก็ได้นะครับผม ใช้ได้เลย
Where it's not safe to go to.
ลดเสียงได้นะ ครับ
Them boys approach you.
นี่นะฮะ
Better stay quick who you close to. Don't come through if niggas don't know you. Cause people is talking, the streets is watching.
ลดผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะ ครับนี่ฮะ
The G's is lurking, that's a nine in the garbage.
เพิ่มผ่านโทรศัพท์
The life of a hustler, the life of a gambler. Dice games kill more niggas than cancer.
นี่นะฮะ
You know you fuck with.
เห็นไหม ครับ
Brooklyn don't run, we run shit.
สะดวกสบายนะครับ
Roll up and just bum rush shit.
สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจุแบตนะครับแบตเตอรี่ได้อยู่ที่ สองพัน แอมป์นะครับผมก็ถือว่าจุได้เยอะพอสมควรเกือบจะเท่าสมาร์ทโฟนนะครับบางเครื่องเลยนะครับรุ่นใหญ่ๆบางเครื่องเลยนะครับ รุ่นเล็กๆนี่เกินไปเลยนะครับ สองพัน แอมป์ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมตัวนี้จุได้เยอะมากพอสมควรสำหรับใครที่จะซื้อเจ้าตัวนี้ไปเปิดเพลงในระยะเวลายาวนานก็ใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ซึ่ง เก้าสิบ ก็ไม่ถือว่าต่ำมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับผมแล้วก็ไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ เก้าสิบถึงสองหมื่น ก็อยู่ในมาตรฐานที่พอดีนะฮะวัสดุตัวนี้นะครับรอบๆตรงนี้เป็นโลหะนะครับผมในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับถือว่าเจ้าตัวนี้มีน้ำหนักมากเพราะว่าใช้โลหะนะครับในการเป็นส่วนประกอบของวัสดุนะฮะเห็นไหมครับนี่ผมจะ ถือให้ดูนี่ครับมันมันมีน้ำหนักนะครับผมก็สำหรับใครที่ได้ไปก็ระมัดระวังในการใช้นิดนึงสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok to home ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ Facebook แล้วก็ ไลน์ เช่นเดียวกันแวะเข้ามาคุยกันนะครับผมผมอยากคุยกับทุกคนเหลือเกินนะครับผมช่วงนี้เรามีหนึ่งช่องทางมาใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาก็คือช่องทางในการชำระเงินของ AirPay นะครับผมก็เข้าไปใช้บริการกันนะครับผม อยากให้ทุกคนเข้าไปใช้บริการกันเหลือเกิน เราจัดมาให้ทุกคนแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ